สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าทาง Facebook และ YouTube ทุกท่านนะครับผมวันนี้ผมเซลแอนแนนหรือเซลมดจากร้านบัวสอนอำพรแทรกเตอร์ วันนี้เราจะพาคุณลูกค้ามาดูรถแทรกเตอร์อีกหนึ่งคันนะครับผมเป็นYANMAR EF 9494T นะครับผมตัวนี้นะครับ มาพร้อมกับใบมีดดันดินด้าแล้วก็มีผานหลังให้นะครับผมยางใหม่4เส้นครับผม คันนี้ เครื่องดีให้ระบบไฮดรอลิกดีโฟดีนะครับผมเกียร์ดีครับ ดูตัวรถรอบๆกันครับผม รถเดิมๆครับผม ไม่เยอะไม่ซึมไม่รั่วรถแห้งๆครับคันนี้ ดูเพลา PTO ครับผม ช่วงหลังแน่นๆครับ ระบบไฟติดทุกดวงครับผม พร้อมลุยครับคันนี้พร้อมลุยYANMAR EF 494T นะครับผมถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะครับผม ติดต่อมาที่เบอร์นี้นะครับผม 0813655997 0816055237 นะครับผมร้านบัวสอนอำพรแทรกเตอร์นะครับผมสาขาวังบัวยินดีต้อนรับลูกค้าทุกท่านนะครับ ถ้าลูกค้าท่านใดกำลัง มองหาYANMAR EF 494T นะครับผมคันนี้ร้านบัวสอนอำพรแทรกเตอร์มีให้สำหรับคุณลูกค้านะครับผมไม่ว่าจะเป็นงานไร่งานนางานสวน รถYANMAR EF 494T คันนี้ยินดีรับใช้คุณลูกค้านะครับผม รถคันนี้มาในราคาเพียงแค่ 355,000 บาทนะครับผม มีค่าแนะนำให้กับทางร้าน 5,000 บาท และจัดส่งฟรี 300 กิโลแรกนะครับผมถ้าลูกค้าท่านใดมาซื้อด้วยตนเองหรือไม่มีค่านำพานะครับทางร้านเราจะโอนกรรมสิทธิ์ให้ฟรีนะครับผมโอนกรรมสิทธิ์ให้ฟรีนะครับผมคันนี้ เดี๋ยวจะช่างติดเครื่องขับสตาร์ทให้ดูนะครับผม ระบบไฮดรอลิกดีครับผม ติดนิ่มๆครับไม่เขกไม่หอนนะครับผมคันนี้ เสียงเครื่องนิ่มๆครับ เพียงแค่ในราคา 355,000 บาทเองนะครับคันนี้ ลูกค้าท่านใดสนใจนะครับผม อย่าลืมติดต่อมาที่เบอร์ที่ให้ไว้ข้างต้นแล้วก็ทักเพจร้านไปได้นะครับผม แล้วก็ติดตามช่อง YouTube ร้านบัวสอนอำพร Channel ด้วยนะครับผมขอขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับผมสวัสดีครับ